สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งเดินทางมาหาพ่อแดงครับ FC พุ่นกำลังย่างมาครับ FC มาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับฝันจะๆเด็ดๆเพิ่นว่าฝันเลขว่าซั่นครับ FC ฝันเลขเป็นผีผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าผู้หญิงมาหาพ่อแดงว่าซั่นครับ FC อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลอยากให้พ่อแดงนี่สวดมนต์แผ่เมตตาให้แหน่ว่าซั่นครับสิให้โชคใหญ่งวดนี้ว่าซั่นครับ FC เนาะจะๆเลยบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
อืม
ให้เต็มๆเลย
ผีผู้เฒ่ามาแต่ไสครับ
อันมาจากหลุมคือกันนะครับ
ออกมาจากหลุม
ครับ
อู้เพิ่นตามมาแต่จากปราสาทพู้นบ่
ครับ
จากหลุมหลุมไหนครับนี่
หลุมฆ่าเพิ่นไปอีก
อืมหลุมข้างๆหลุมข้างๆไผล่ะครับ
ครับ ทางผีข้อขาดนะครับ
โอ้ข้างผีคอขาดอะเนาะ
ครับ
อ้าวครับ FC มาถามเลขกับพ่อแดงครับว่าผีอยู่ข้างๆหลุมเป็นผู้เฒ่าบ่พ่อแดง
ครับ
อืมเฒ่าประมาณจักปี
ที่ว่างั้น8กว่าพู้นแหล้วครับ
อืมประมาณ70-80ปีเนาะ80ปีกว่า
ครับ
ครับผมมาบอกเลขจ๊ะๆครับ FC เอ้ามารับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้ง
ะ
ผม
หนึ่งครับผมเอ้ายาสูบวางไว้ซะก่อนยันเพิ่งต่อยาสูบ
อืม
เอาไว้หั่นซะก่อนครับเว้าสู่ FC ฟังซะก่อนเนาะจั่งสูบยา
ครับ
<laughs> จั่งใดครับพ่อแดง
อัน
มาแต่จั่งใดอีกผีอั่นผู้เฒ่าผู้นี้เกาะ
เพิ่น ผมไปนะครับ ไปอันอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะกับเพิ่นน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากขอส่วนบุญให้ผมเมตตาให้เพิ่น
อยากขอส่วนบุญ
ครับ
ครับ
อยากกินนั่นกินนี่ก็สิหาให้กินอยู่ผมว่าบอกกับเพิ่น
ครับ ครับ
โอ้ย ยายก็หิวแหล้วลูกเอ้ยว่าซั้น
ครับ
ลูกผัวก็บ่มี เมียก็หลานก็บ่มาหยังก็บ่มาเพิ่นว่า
อืม บ่ได้ทำบุญให้เลย
บ่ครับ
ครับ
หยังก็อยากว่าซั้น ข้าวก็บ่ได้กิน น้ำก็บ่ได้กิน
ครับ
ผมเลยว่า โอ้ เดี๋ยวผมสิไปขอน้ำมาให้เด้อว่าซั้น
ครับ
จักขวดว่าซั้น ผมก็เลยเอาขอน้ำมาขวดหนึ่ง
ครับ
ขอมาตักไว้โลงศพเพิ่น
อืม
ให้เพิ่นกิน ผมก็เลยว่านี่เด้อยายว่าซั้น น้ำผมเอามาให้แล้วว่าซั้น
ครับ
แต่ว่าข้าวน้ำตาปลาผมบ่มี ผมบ่ได้เอามาว่าซั้น
ครับ
ผมบอกเพิ่น
ในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
ครับผม
เอ้า จำเอาเด้อว่าซั้น ยายสิบอกเด้ว่า
ครับ
ยายก็สิไปกินน้ำเจ้าเอาให้
ครับ
เอ้า ตัวใดล่ะว่าซั้น ผมก็เลยถามคือ
ครับ
เอ้าว่าซั้น จำเอาคักๆเด้อว่าซั้น เพิ่นบอกเต็มๆเลยเด้
เต็มๆเลยบ่ครับ
ครับ
อืม
เอาว่าซั้น จำเอาคักๆเด้อ
ครับ
90ว่าซั้น
90
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่า เอ้า แม่ไปกินน้ำก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็เลยว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับยายว่าซั้น ผมก็เอาน้ำไปไว้หั้นขวดหนึ่งแล้วเด้อว่าซั้น ผมก็บ่ได้ขายเด้อว่าซั่น ขายกินเองเด้อว่าซั่นผมก็เลยว่า
ใครกินเองครับครับครับ
ผมก็เอาไปตั้งให้เพิ่นขวดหนึ่ง
ครับ
แต่บัดนี้ผมก็เลยว่าเมือกันเด้อยายว่าซั่น
ครับ
เออไปโลดหลานว่าซั่น
อืม
มาจุหน้าละ หาหมากหาพลูมาให้ยายนำแหน่ว่าซั่น
ครับ
ผมก็สิเฮ็ด กอกยาอันคำหมากอิหยังนี่นะ
อืมแต่งไปให้เพิ่นเนาะ
ครับ
เอาให้เลขถูกซะก่อนแล้วเนาะพ่อแดงเนาะจั่งสิแต่งให้เนาะ
ครับผม
ต้องให้เลขเข้าซะก่อนเดะ
ครับถ้าบ่เข้าเราสิเอาหยังล่ะซื้อไปให้เพิ่น
แม่นครับแม่น
เพราะว่าเงินเราก็บ่มี
แม่น ผีผู้เฒ่าผู้นี้ตามออกมาจากป่าช้ากับผีหัวขาดติบ่
ครับ
อืมผีหัวขาดเพิ่นมาเข้าฝันนำบ่ล่ะ
เพิ่นอันแต่ผมไปนั่งเอานำเพิ่นเพิ่นบ่มา
บ่มาเลย
มีแต่ยายมา
อืมมื้อพ่อแดงไปนั่งเอาเลขอยู่กับผีหัวขาดเพิ่นบอกตัวใดครับพ่อแดง
อันเพิ่นบอกผมบ่
ครับ
543ครับ
543เนาะ
ครับ
อืม
ของยายที่อัน90
ของยาย90
ครับ
ครับผม อืมอ้าวรถผู้ใดมาล่ะบัดนี้พ่อแดง พู้นมีแขกมาหาล่ะ FC มาเอาเลขบ่มอเตอร์ไซค์ทางพู้น นะครับอ่ะเพิ่นให้แม่หน่อยเพิ่นคุยก่อนก็ได้ดอกเนาะ
ครับผม
ครับผม จั่งใดอีกบาดนี่ เว้าให้ FC ฟังอีกแหน่
เบิดเท่านั้นล่ะครับ
อืม โอ้เอายาสู้กำลังมาให้กันตัวนี้
อืม
ยาหากไม้ เก็บหลังเก็บเอวซั่นบ่พ่อแดง
ครับ
อืม
ผมเจ็บขา
โอ้เจ็บขา
ครับ
โอ
ปวด้ขานี่
โอ้ๆให้หายเร็วๆ
ครับผม
อืม ปวดขาข้างใดพ่อแดง
ข้างนี้ครับ
มันเป็นนำเส้นบ่
จักเป็นหยังครับ
อ้าวๆเดี๋ยว
แบบว่ากระตุกเอาไปซื่อบางเทื่อก็นอนดิ้นตับๆๆมาเอา
บ่
เรื่อยเดะ
มันดิ้นกันเองมัน
ครับ
อืมเป็นเส้นเป็นเส้นอ้าวบ่เป็นหยัง ยาหากมงหากไม้ไปก็ดีแล้วล่ะ เนาะพ่อแดง
ครับผม
คักๆๆๆอันบาดนี้ ผีเจ้าที่เพิ่นมาบ่ล่ะใส่ชุดแดงอะผีเจ้าที่นี่ที่โพนนี่
ยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่นครับ
ยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่น
ครับ
อุ้ยไปหาเพิ่นได้เด้อว่าเลขมันสิตรงกันบ่
ครับ
เนาะ
ครับผม เพราะว่านี่ผมบ่ทันได้ค่อยไปจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นนะ
เฮี้ยน อุ้ยเฮี้ยนคักเนาะพ่อแดงเนาะ
ผมไปจุดแล้วเดะเทื่อหนึ่งเพิ่นก็
ไปจุดแล้วบ่ครับ
ครับ
เพิ่นมาให้บ่ล่ะ
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ให้
โอ้เพิ่นบ่ทันได้ให้
ครับ เพราะว่าผมก็สิหาน้ำหวานไปให้เพิ่นนำตั่ว
โอ้
ของอันปู่เดะอยู่หั้น
เอาๆบ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิสนับสนุนเงินซื้อน้ำดงน้ำแดง
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวสิให้ไปซื้อน้ำแดงให้เพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับจั่งใดอีกพ่อแดง
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
ครับ
อุ้ยคือเบิดเร็วแท้ FC ถามบ่ทันได้อันนั้นเลย เอ้าบ่าวแต้มถามหยังแหน่ ต้องมีสามดาว
FC เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้ฟังอยู่ก็มีอยู่เบิดแล้วพ่อใหญ่
อืม
บ่ได้
อันเลขผีหัวขาดนี่ไปนั่งเอาครับสดๆร้อนๆนี่ก็คือ543 ไปนั่งเอาอยู่กลางปราสาทเลย
ครับผม
อันนี้เรื่องจริงเลย
ของแท้แล้วนี่
ของแท้เลย 543นี่
ครับ ครับ
มาที่นี่ผีอยู่ในหันมาเป็นผีผู้เฒ่า
ครับ
หัวงอกขาวจุนพูนมาเลย
ครับผม
อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
อยากให้พ่อแดงนี่สวดมนต์แผ่เมตตาให้
ครับผม
เอาแล้วก็มาบอกเลขพ่อแดงคือ90
ครับผม
09ก็กลับกันนำ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เลข3ตัวก็ตัดเลน
ครับ
ครับผม กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับพ่อแดง
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาให้พ่อแดงไปพักผ่อนครับส่วนตัวเลขก็ให้ FC จดใส่กระดาษไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC โชคใหญ่งวดนี้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ